คลิปนี้จะเป็นการจัด tier list นะครับ อัปเดตล่าสุดเป็นคุกกี้ Gumball Driver ประจำวันที่ 3 ตุลาคมกันนะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ ในวันที่อัดคลิปนี้เนี่ยจะเป็นช่วงแบบท้ายซีซั่นของ Arena พอดี ฉะนั้นเราจะเห็นหลายๆทีมหลายๆตัวเนี่ยได้มีการหยิบมาใช้มากขึ้น บางตัวก็ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมซึ่งมันจะเป็นช่วงที่เดือดที่สุดของแต่ละซีซั่นอยู่แล้วช่วงท้ายๆซีซั่นประมาณ 2-3 วันสุดท้ายก่อน rank รีนะครับผม อันนี้เราจะจัด tier list เฉพาะในด้านของ PVP เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของการลงดาดอะไรพวกนั้นผมไม่ได้นำมาจัดในรอบนี้นะครับ ผมจะเรียงตามที่ผมเห็นละกันเจ้าป่าเอาไป B นะครับ มินเอาไป B นะครับผมสปาร์กิ้งไป B ดาร์กไป B ชะเอมไป B นะครับแล้วก็เพสตี้ไป B เคลียร์แก๊ง B ก่อนไหมจะได้ดูง่ายๆอันนี้ไป B อันนี้ไป B นะครับอันนี้ไป B ลาเต้ลาสเบอร์รี่โซนิกเทลย้ายไปด้วยนะครับกระตุยมาล่าแล้วก็ ทวิสลี่นะครับผมน้ำตาลหิมะไว้ก่อนได้มาร์แลนด์ผมว่าไป B แหละนะครับโกโก้อาจจะเป็นตัวเฉพาะทางนิดนึงเอาไว้แก้นางฟ้า แต่ตอนนี้คนเล่นนางฟ้าน้อยลงนะครับคือตัวเฉพาะทางเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้มันดีด แต่ผมจะบอกไว้ว่าตัวนั้นตัวนี้มันไว้เฉพาะทางนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตัวอโฟ ผมว่าไอหิมะเนี่ยผมเอาขึ้นไป A ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างโกโก้ผมให้มันขึ้นนิดนึงไป A แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็เฉพาะทางเราก็ให้แต้มมันนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่นับแต้มนะครับ แล้วก็น้องเห็ดนี่สาบสูญนะครับผม แล้วก็ เป็นหมาป่านะครับหมาป่าเนี่ย buff ที่ไม่เหมือน buff จริง ๆ นะครับ buff มาก็ยังกากเหมือนเดิม ใน list เราซากุระซากุระผมว่าตัวนี้ก็น่าจะพอใช้ได้ก็เอาไป A แล้วกันนะครับผม A แล้วก็มีเคฟสตรอเบอรี่นะครับเคฟสตรอเบอรี่ไป A แล้วก็รสนมผมนับ ตัวไหนที่มันตี candy ได้ในที่นี้ผมจะนับคือ candy บวก10รสนมเอาไป A พอนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไหนดูซิแก๊ง A แก๊ง B โฮลี่เบอร์รี่นะครับ อันนี้เอาไปแก๊ง A นะครับ แล้วก็เฮดเอาไปแก๊ง B จิ้งจอกซีรอนผมว่าซีรอนเนี่ยอยู่แก๊ง A ได้นะครับซีรอนไปลูกแก๊ง A ไป แล้วก็พาเฟ่ถอยมาก่อนนะครับ มีอะโฟคาโตจิ้งจอกชูครีมชูครีมเนี่ยไปอยู่ แก๊ง A นะครับผมชูครีมชูครีมชูครีมไปอยู่แก๊ง A นะครับ หมดแล้วมั้งโซนแก๊ง A เพียวเหรอ เพียวเพียวไม่ A ก็ A บวกกันเนาะใส่ A ไปก่อนนะครับเผื่อเราย้ายก็ได้นะครับผม ใส่ A ไปแล้วนะครับ มาต่อไปนี่คือเหลือแต่ตัวเป้งๆนะครับผม นี่ โอเค ผมจะเริ่มเรียงจากพาเฟ่ก่อนเลยแล้วกันพาเฟ่เนี่ย ผมมองว่าเจ้าตัวพาเฟ่ผมให้อยู่ A บวกนะครับ ก็ดีกว่าพวกเพียวอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่คือไม่ได้เข้าขั้นโกงนะครับ เพราะว่าคนไม่ได้เล่นราชนีกันเยอะขนาดนั้น แล้วก็ข้าวลายนะครับ ข้าวลายตัวนี้ผมให้อยู่ที่ A บวกนะครับ ก็เอาไว้ยิงแวมได้ แต่ในงานการใช้งานทั่วไปอาจจะยังยากๆอยู่นะครับ อันนี้คือเรารวม candy แล้วนะ นางฟ้าทะเลนะครับ patch นี้เนี่ยผมให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ tier S นะครับผมS บวก S บวกนะครับ tier 2 tier 2แล้วก็ต่อไปเป็นกล้าหาญกล้าหาญในตอนนี้เนี่ยผมให้มันในฐานะที่ว่าเป็นทีมกล้าหาญจิ้งจอกซึ่งทีมนั้นผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟ Dark ผมว่าเอ้ยมันก็พอใช้ได้แต่เข้าขั้นโกงไหมก็ยังก็เอาไป S นะครับผมเช่นกันกล้าหาญก็ต้องจิ้งจอกแต่คือทีมมัน set up ง่ายคือ มันไม่ต้องใช้เลเวลกล้าหาญเลยครับมันใช้แค่เลเวล3ตัวหลังมันก็เลยผมก็เลยให้มันดีหน่อยเพราะว่ามันทำง่ายด้วยนะครับผม ต่อไปแวมไพร์นะครับแวมไพร์อ่ะก่อนหน้านี้เว้ย ผมให้มันอยู่แบบประมาณ S บวกไม่ก็ S ใช่ไหมแต่พอหลังๆเฮ้ยทีม heal แบบใช้แวมไพร์ heal กับสมบัติอัศวินมันมาแรงก็เลยเอาไปเลย SS นะครับผมเพราะแวมไพร์มันมี passive เป็นชุบชีวิตนะครับผมลูกเกดเอาไป B นะครับผมแล้วก็สมุนไพรผมมองว่ามันเป็นไว้เล่นเฉพาะทางทีมเฉพาะทางก็อาจจะเป็นอยู่โซนเดียวกับกล้าหาญนะไป S นะครับผมต่อไปเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่ก็ยังผมมองว่าเป็นตัว damage หมู่ที่ดีมากๆแต่โดนหลายตัวแย่งซีนอยู่ผมให้มัน S บวกเท่านางฟ้าเลยแต่ผมให้มันดีกว่านางฟ้าหน่อยนะครับต่อไปเค้กวาเวตเค้กวาเวตในตอนนี้ก็มีใช้บ้างเป็นทีมเฉพาะทางแต่อาจจะยังไม่ได้นิยมในเซิร์ฟ Dark โกโก้อะไรเงี้ย top 100มีคนใช้เค้กวาเวตคนเดียวเองแต่เซิร์ฟเพียวเซิร์ฟโฮลี่น่าจะมีเยอะกว่านี้แต่ผมคิดว่าตัวมันเองอ่ะด้วยตัว skill ภาพรวมผมอาจจะให้มันอยู่ A บวกนะครับ แล้วก็ต่อไปน้องหมึกนะครับน้องหมึกมี candy มาใหม่เลยผมมองว่าใน arena เจ้าตัวนี้เนี่ยผมให้ระดับเดียวกับทีมกล้าหาญเลยนะครับแน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้องหมึกจะอยู่ในทีมกล้าหาญอาจจะมีการเล่นกับนอกทีมกล้าหาญบ้างแต่น้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอในทีมกล้าหาญผมก็เลยให้มันเท่ากับทีมกล้าหาญนะครับเล่นทีมธรรมดานี่แทบจะไปไม่รอดเลยมันมีทีมเฉพาะทางที่ใช้เจ้าตัว อัศวินสมบัติอัศวินซีรอนมันม่วงอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็เป็นทีม2ทีมเต็มที่ที่เราเห็นว่าจะใช้หมึกแต่คือตัวมันไม่ได้แบบว่าขนาดเฮ้ยหยิบไปกินกับอะไรก็อร่อยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับฉลามเชอร์เบตนะครับเรียกว่าโดนกัปตันล่าไปหมดเลย <laughs> หายไปเยอะมากเลยผมมองว่าเจ้าตัวนี้ A บวกนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นทับทีมนะครับทับทีมเนี่ยผมไม่เจอคนเล่นนะแต่ผมว่าด้วยตัว skill ด้วยตัวศักยภาพของมันเนี่ยอาจจะให้ไม่ A ก็ A บวกแต่ผมว่า A บวกน่าจะพอได้นะครับ แล้วก็ต่อไปราชินีผมมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยพอมันมีลูกนางฟ้าที่มี stun แล้วก็ damage ที่ด่วนๆมาแล้วก็มันจะออก skill มันไล่ช้าไปหน่อยนะครับผมก็เลยมองว่าเจ้าตัวนี้อยู่ A บวกในตอนนี้นะครับผมนะ แล้วก็น้องต่อไปน้องแกะเนี่ยเราก็จะเจอแค่ในทีม summon อย่างเดียวใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะไม่เจอคนตั้ง ทีม summon เป็นทีมป้องกันอยู่แล้วนะครับผมว่าอาจจะให้มันที่ S หน่อย คืออย่างน้อยอ่ะถ้าทีม summon เล่นอ่ะมันต้องใช้แกะเว้ยคือทีม summon เนี่ยมันจะมีตัวหลักสำคัญอยู่ 3 ตัวได้แก่คันช็อกโกชิปไปฟักทองแล้วก็แกะอีก 2 ตัวมันผสมรวมมิตรได้หมด แต่ 3 ตัวนี้เป็นตัวสำคัญผมก็เลยให้มันอยู่ S เลยนะครับ ฉะนั้นอย่างที่เราบอกไปพายฟักทองผมก็จะให้มัน S เท่ากับเจ้าตัวปุยฝ้ายหรือน้องแกะนะครับ เพราะว่าเป็นตัวสำคัญ แล้วก็ส่วนน้องหมาเนี่ยผมก็จะให้เท่ากันเลย ก็จะเป็น tier S เท่ากันนะครับ เป็น tier ของทีม summon นะครับผมไม่ใช่ S summon แต่เป็น tier S จริงๆนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น A Care A Care นี่เอาไปเลยนะครับผม SS นะครับผม ตัวบ้าอะไรนะครับ ติด meta มาอย่างยาวนานดีนะครับ ตัวนี้ A Care ผมเสริมนิดนึงตัวนี้นี่คือใช้ลงด่านนี่คือ god เหมือนกันนะครับ เทพมาก ต่อไป Dark นะครับ Dark ต้องบอกเลยว่าเจอน้อยจริงๆนะครับ อาจจะเพราะว่าตัวแท้งอย่างฟินองเซีย หรือไวเวอรี่หรือมันม่วงหรือเคปเวตมันมีหลาย ๆ ตัวมีลูกเล่นให้เยอะกันมากขึ้น แต่ผมมองว่าตัวมันเองศักยภาพโดยรวมยังอยู่ S ไม่ก็ S บวกนะครับผมบางคนอาจจะให้ S บวก แต่ผมคิดว่าในตอนนี้ผมให้มัน S นะครับ อัฟโฟกาโตแน่นอนนะครับผมเป็นตัวเจาะ damage เดี่ยว ซึ่งตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้เจอคนใช้แล้วก็ผมว่าก็ drop ไปเหมือนกับฉลามอะนะครับมาเป็นพักๆ ช่วงไหนมันจะเทพก็เทพฉลามก่อนหน้านี้มันเทพมาตลอดไงแผ่นนี้มัน drop จริง ส่วนบาชูก้าเนี่ยก็ไม่อะไรมากนะครับผม SS เหมือนเดิมนะครับผมเทพเจ้าแห่ง arena นะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นไซตามะโอ้โห ตัวนี้นี่ tier เดียวกับเอาไปเลยนะครับ tier เดียวกับบาชูก้านะครับ SS นะครับโกงเกินนะครับ ต่อไปพี่หน้าหล่อนะครับทีมคอสเจ้าตัวนี้ผมจะให้มันอยู่ที่ tier S บวกนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นหอยนางรมนะครับผมหอยนางรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าทีม summon เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้หอยนางรมก็ได้ หรือแม้กระทั่งในการใช้งานทีม buff ทั่วไปหอยนางรมก็ไม่ได้นิยม ผมมองว่าตัวมันเองก็ A บวกนะครับ แล้วก็ฟีนองเซียโอ้โห ตัวนี้โคตรเทพมหาเทพเอาไปเลยนะครับผม SS นะครับ เทพมากเรื่องของ arena นะครับ god เกินเหมือนกัน ต่อไปยูนิคอร์นตัว heal ที่โกงมากดีมากตอนนี้ผมมองว่าก็ SS ไปถึงแม้ว่าจะมีทีม heal แบบว่าใช้เครื่องหมายอัศวิน heal มาบ้าง แต่ผมว่าภาพรวมอ่ะยูนิคอร์นก็ยังอยู่ SS นะครับ ใช้งานทั่วไปได้ god อยู่ดีนะครับ ต่อไปน้องกัปตันนะครับผมกัปตันเนี่ย รอบที่แล้วผมให้ SS ใช่ไหมรอบนี้ผมก็ยังให้ SS เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมันเอาไว้เล่นกับทีมกล้าหาญเป็นทีมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นมันม่วงนะครับ มันม่วงเจ้าตัวนี้เนี่ยผมให้มันอยู่ที่ tier S บวกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแท้งที่ดีมากๆเลย ต่อไปเป็นแบ็คเพร์ลตัวนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่ละมั้งว่า SS แน่นอนนะครับผม โกงมากนะครับผม ไป แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นกัมบอลไดเวอร์นะครับกัมบอลเนี่ยข้อดีที่ว่าเอ้ยมันมีทำดาวได้น้อยใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าตัวมันก็ดีนะ แต่ยังไม่ได้เข้าขั้นโกง ผมให้มันอยู่ S นะครับผม น่าจะหมดแล้วมั้งน้องหมานี่ผมมันมีหินซ้ำอะรูปซ้ำอยู่แล้วโอเค อย่าเลื่อนพาดูเต็มๆดูขอดูก่อนแล้วกันว่ามีตัวไหนที่ผมจะปรับ tier บวกลบขึ้นลงไหมนะครับ tier SS เนี่ยผมว่าแต่ละตัวมันก็ถูกต้องแล้วนะ S บวกผมมองว่าก็ถูกต้องนะครับ S นี่แหละคือกล้าหาญกับจิ้งจอกนี่แหละ มันใช้ได้แค่ทีมเดียวนะครับผมต้องบอกก่อนว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องทำเวล70 ก็ได้นะครับผมก็แค่เอามาใส่ได้ แต่ผมให้ tier มัน S เพราะว่าทีมมันดีจริงหลังจากที่ผม test ไปแบบโอ้โหหลายตามากนะครับ หรือว่าเอาไงดีวะคือพอเป็นทีมเฉพาะทางอะไรเงี้ยคือทีมกล้าหาญมาใช้ตั้งป้องกันไม่ได้เลยนะครับผมแต่คือใช้บุกได้ดีมากผมอาจจะให้กล้าหาญจิ้งจอกลงมาหน่อยนะครับ แต่คือหมึกก็จะให้สูงกว่า2ตัวนี้เพราะว่าแน่นอนหมึกมันอยู่2ในทีมตัวนี้ก็จริงแต่มันก็อย่างน้อยมันไปทีมธรรมดามีเจอบ้างอยู่นิดนึงก็ให้มันดีกว่า2ตัวนี้หน่อยนะครับผมโอเค tier S tier S คือ Dark เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเซิร์ฟ tier ที่หายไปนะเซิร์ฟ Dark โกโก้ก็แทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับ top 100น่าจะมีไม่เกิน5คนนะครับเต็มที่สำหรับเจ้าตัว Dark แต่ผมนับได้คนเดียวนะแต่ไม่รู้คนอื่นมีอีกไหมว่าช่วงนี้ผมตีอะไรนะเซิร์ฟ Dark บ่อยมากก็เลยเจอคุณหน้า top 100หลายคนนะครับก็ไม่เจอ Dark เลยนะครับมีอยู่คนเดียวนะครับผม tier A บวกผมว่าถูกต้องแล้วนะครับ tier A ล่ะ tier A ถูกต้องไหน tier B มีตัวไหนจะขึ้นไปไหมผมว่าม้าแรงก็ม้าแรงอยู่นี่แหละนะครับดีแล้วนะครับคือทีมตีเร็วเดี๋ยวนี้มันไม่เชิงทีมตีเร็วมันมีแค่บาวก็นับว่าเป็นตีเร็วแหละ <laughs> ตัวอื่นมันก็เลยไม่ได้สำคัญนะครับ ชูครีมผมว่าโห ผมว่าชูครีมยังอยู่ตรงนี้ได้นะครับ tier A ผมว่าผมน่าจะโอเคผมสรุปแล้วเป็นประมาณนี้ละกันนะครับประมาณนี้สำหรับคลิป tier list อัปเดตล่าสุดนะครับผมใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนหรืออยากเสริมไปในพูดคุยก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเพราะว่า tier list เนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นแต่ละคนอยู่แล้วมันแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับผมเรื่องปกติมากๆโอเคก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ